ตามจังได๋บ่ที่ไปจองขนมซอย สบายดีเนาะสบายดีบรรยากาศยามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามเช้าๆเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบเจ็ดพี่น้องที่สิบเจ็ดเนาะเป็นมื้อดีพี่น้องมื้อสิบห้าค่ำบุญออกพรรษาปวารณาพี่น้องเด้อแม่นนี่ก็เออนี่แคมป์ทางจะขายดอกมอกดอกไม้ต่างๆพี่น้องมาบูชาพี่น้องเอ้ย ดอกไม้หยังต่างๆพี่น้องรู้สึกแบบโอ้คนหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้รู้สึกแบบคนหลายแรงพี่น้อง จะเป็นแบบว่า ใส่บาตรยามน้ำเนาะพี่น้องเนาะอุทิศส่วนบุญกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าถิ่นเจ้าทางแม่นพี่น้อง มื้อนี้ก็แบบโอ้คน คนก็รู้สึกแบบ เริ่มสิมาแม่นคนแม่นรู้สึก เริ่มสิมาเพราะปัจจุบันนี้แปดโมงเนาะแดดพี่น้องเอ้ย แดด เฮ็ดให้แล้วก็แดดว่าเนาะแดด โพดโพอีหลีพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศมื้อแลงก็เป็นมื้อ อ่าลอยกระทงพี่น้องนี่มื้อแลงเนาะ มื้อแลงก็ลอยกระทงเด้อมื้อแลงนี่อยู่ที่แคมป์ของพี่น้องแคมป์ของเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้อง คนกำลังจากอ่าใส่บาตรยาดน้ำแล้วก็มาหยาดน้ำพี่น้องนำมาหยาดน้ำที่ต้นโพธิ์ต้นโพธิ์ใหญ่นะพี่น้อง แม่นอื้อ โคตรร้อนพี่น้องร้อน บรรยากาศพี่น้อง อากาศ อากาศร้อนหลายเนาะอากาศก็สิเช้าๆก็อยากร้อนๆหน่อยหนึ่งพี่น้องแม่นร้อน ร้อนแท้แล้วก็ร้อนว่า ร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง เพิ่นกำลังใส่บาตร เบิ่งเพิ่นกำลังใส่บาตรเด้อพี่น้องกำลังใส่บาตรเนาะเรามาข้างนี้ก่อนเนาะ โอ้อากาศร้อนหลายพี่น้องร้อนหลาย บ่ว่าร้อนหลายแล้วอากาศนี่สุดแต่ความร้อนแล้วพี่น้อง นะครับ กำลังใส่บาตรพี่น้องกำลังใส่บาตรเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังใส่บาตรนะพี่น้อง มาเบิ่ง ด้านหน้าพี่น้องเนาะ แม่นเบิ่งด้านหน้า ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวพี่น้องต้องใส่มาใส่บาตรยามน้ำนะพี่น้องเด้อแม่น เออตรงนี้ก็ อืม
มี มีสักกายทิฏฐิเป็นต้น มี อวิชชา เป็นปริโยเป็นปริโยสารแก่ตัวถูกทุกอย่างนี้ ตัณหา มีอยู่สามประเภท กามตัณหา ภาวะตัณหา วิภาวะตัณหา กล่าวมานั้นถึงสามเดือน จึงออกจากกรรมได้ นับแต่แฮมหนึ่งออกวัสสา แต่การที่จะออกจากกิเลสเหล่านี้ต้อง